แด่องพระศิวะมหาเทอมนมสศิวายะอมนมสศิวายะอมนมสศิวายะ Oh.

Mm. you. -hmm. I really do. เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพนะครับขออนุญาตบันทึกภาพ